ทำไมครูตี๋ถึงให้ผู้หญิงเป็นคนชวนคุยในหลาย ๆ ครั้งในหลาย ๆ คลิปเนี่ยที่เราเข้ามาฟังจะสังเกตว่าเอ้ยชวนคุยผู้หญิงยังไงดีครับครูต้องทำแบบไหนพูดยังไงดีครูตี๋มักจะตอบกลับไปว่าเราไม่ต้องชวนคุยหน้าที่นั้นเป็นหน้าที่ของผู้หญิง 100% ไปก่อนเลยเราไม่ต้องสนใจ เพราะว่าถ้าเราสนใจว่าเราจะต้องหาคำพูดอะไรประโยคแบบไหนคำถามแบบไหนในการเจาะลึกทะลุทะลวงกำแพงจิตใจของเธอเนี่ย เราจะพยายามมากเกินไปที่จะไปหาเทคนิคโดยไม่ได้สนว่าเรามีการพัฒนาอาชีพไหมเราพัฒนาพื้นฐานของเราไหมเรามีทักษะความสามารถในการหาทรัพยากรเพิ่มขึ้นหรือยัง เรามีการพัฒนาตัวเราเองมากขึ้นหรือเปล่า แทนที่เราจะไปทำสิ่งนั้นเรามาพัฒนาพื้นฐานก่อนเพราะครูตี๋บอกเลยว่าสิ่งที่ครูตี๋สอนไปทั้งหมดในช่องและในคอร์สทั้งหมดเนี่ยมันเกี่ยวกับพื้นฐานของตัวคุณเองทั้งสิ้นที่ถ้าเมื่อคุณทำสิ่งนั้นทั้งหมดได้แล้ว ผู้หญิงจะถูกดึงดูดเข้าหาคุณอย่างไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เหมือนกรณีที่ถ้าคุณเจอผู้หญิงที่สวยหุ่นดีคุณจะไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่า ฉันชอบเธอเพราะนั่นมันคือสัญชาตญาณบอกว่านี่คือแม่พันธุ์ชั้นดีเช่นกัน ถ้าเราทำตามที่ครูตี๋บอกเนี่ยคุณจะกลายเป็นพ่อพันธุ์ชั้นดีเช่นกันเก็ตข้อนี้ใช่ไหมว่าทำไมครูตี๋ถึงได้บอกว่า เฮ้ยไม่ต้องไปเหนื่อยหาว่าเราจะพูดอะไรหรอกไม่สำคัญทั้งสิ้นพูดอย่างนี้ต่อให้คุณพูดได้ดีเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ถ้าคุณไม่มีพื้นฐานชีวิตเลยมันไร้ค่าทั้งหมดเก็ตข้อนี้ใช่ไหมฉะนั้นสิ่งที่ครูตี๋บอกและย้ำเตือนอยู่บ่อยๆเลยว่า สร้างพื้นฐานให้ดีซะสร้าง COS ทั้ง4ข้อให้ดีซะรูปร่างวางตัวทรัพย์สินจิตใจและใน4ข้อนี้ก็จะมีข้อย่อยอีกถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เข้าใจเรื่อง COS ก็คือย่อมาจาก Change of Survival ก็คือโอกาสการอยู่รอดนั่นเองถ้าคุณยิ่งมีสูงคุณก็จะยิ่งมีโอกาสอยู่รอดสูงในแต่ละข้อคุณจะยิ่งอัพเวลขึ้นไปเรื่อยๆและสิ่งนี้เองที่จะทำให้คุณดึงดูดผู้หญิงเข้ามาโดยไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ถ้าใครอยากต้องการลงลึกเรื่องนี้ก็สามารถเข้าที่ ไลน์แอดของครูตี๋ตามนี้ได้เลยหรือคลิกที่โปรไฟล์แล้วขึ้นไปข้างบนแต่พิมพ์ตามนี้ง่ายที่สุดแล้วขึ้นไปตามภาพนี้ แล้วก็คลิกเข้าไปอ่าน COS ว่ามันคืออะไรบ้างเป็นบทความยาวๆเลยอันนี้อ่านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นโอเคสำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้จงสร้างพื้นฐานมากกว่าเทคนิคเพราะเทคนิคเป็นเพียงแค่ตัวคูณพื้นฐานที่คุณมีถ้าพื้นฐานคุณมี0คูณ100มันก็คือ0แต่ถ้าคุณมีพื้นฐานระดับ10คูณแค่5คุณก็ไปที่50แล้วเก็ตข้อนี้ใช่ไหมโอเคสำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ